สวัสดีครับ วันนี้พาเพื่อนๆมาใส่ปุ๋ยนะครับ เราก็จะมีปุ๋ยขี้ไก่เนี่ยฮะ นะ แล้วก็ผสมยูเรียนิดนึง นะครับ เดี๋ยวเราก็จะมาใส่ ปุ๋ยที่แตงกวานะครับ อ่าปุ๋ยแตงกวา เนี่ยฮะ แล้วก็ ถั่วฝักยาว อันนี้ใส่เรียบร้อยแล้วนะ เดี๋ยวพาเพื่อนๆมาชมวิธีการใส่เนาะ <coughs> วิธีการก็จะ เอ่อผมปลูกแตงกวาเนี่ยจะ ถี่นะ ผมปลูกถี่ระยะห่างก็หนึ่งคืบนะครับ นะระยะห่างหนึ่งคืบ เพราะฉะนั้นผมก็จะ เหลือตรงกลางเนี่ยเดี๋ยวผมจะเอาเสียมขุดตรงกลางให้เป็นหลุมนิดหนึ่ง นะครับ ตรงกลางระหว่างต้น เดี๋ยวผมจะขุดเสร็จแล้วผมจะเอาปุ๋ยนะใส่ นะครับ ในหลุม นะวิธีการก็จะ ขุด ขุดนิดนึงนะครับ ขุดนิดนึง เนี่ยระหว่างต้นนี้นะ ไกลไปหรือเปล่านะ เดี๋ยว ดูใกล้ๆเนาะ นี่ฮะ นี่ ก็จะ ขุดตรงกลาง นะครับ แล้วก็ใส่ ปุ๋ย นะฮะระหว่างมันก็จะคืบหนึ่งเนาะ ประมาณสิบ สิบห้าถึงยี่สิบเซน นะครับแล้วก็ขุดตรงกลาง ให้เป็นหลุมหน่อยนึง คนอื่นทำยังไงผมไม่รู้นะอันนี้ก็เป็นการ ทดสอบนะครับปลูกครั้งแรก แล้วก็ใส่ปุ๋ยแบบนี้ครั้งแรก ถ้าหากว่าตอนตอนแรกๆเรามีปุ๋ยก่อนเราก็จะมาใส่ ขุดหลุมแล้วก็ใส่ปุ๋ยรองก้นก่อนก็ดี นะครับ <coughs> นี่ฮะ เราก็จะเจาะ เจาะหลุมอย่างเงี้ยนะฮะแล้วก็ อืม เอาปุ๋ยมาใส่ก็เอาเสียมนี่แหละ นะเสียมขนาดเล็ก แล้วก็หยอดอย่างเงี้ยฮะ นะ นี่ เนี่ย เห็นไหม เนาะเห็นชัดเจนนะครับนะก็ประมาณนี้ นะหลังจากที่เราขุดหลุมแล้วแล้วก็ เอาปุ๋ยมาใส่นะครับเดี๋ยวผมก็จะไป ใส่ ฝั่งนี้เป็นแตงกวานะครับ ฝั่งถั่วผมใส่เรียบร้อยแล้ว นะเดี๋ยวผมก็จะเดินใส่ยาวไปโน่นเลย นะเราจะใช้เสียม นะแต่ผมขุดขุดเสร็จแล้วนะครับฝั่งโน้นผมขุดเสร็จละ เดี๋ยวเราก็ใส่เลย จะใช้มือหยิบ ใส่ก็ได้ แต่ว่าเราใช้เสียมก็ได้นะครับนะ เอ่อ เมื่อไหร่ก็ตามที่ราก รากของแตงเขาเลื้อยมาถึงปุ๋ยเขาก็จะได้ดูดอาหารเลยเนาะ ในความคิดเรามันเป็นอย่างนั้นนะ แล้วก็ติดตามชมเรื่อยๆนะครับ ตอนนี้ก็ ใส่เป็นที่เรียบร้อยนะครับ เดี๋ยวเราก็จะ พาเพื่อนๆไปชม อันนี้ครับก็ ขุดหลุมระหว่างกลางนะครับแล้วก็ ใส่ ปุ๋ยขี้ไก่แกลบ ผสมยูเรียนิดนึงนะครับเพราะว่า ต้นยังเล็กอยู่ นะมันจะต้องมีไนโตรเจนเพราะฉะนั้นยูเรียก็คือไนโตรเจนเนาะ เพื่อเร่งการเจริญเติบโตแต่ว่าไอตัว ขี้ไก่แกลบมันเป็น ฟอสฟอรัสและโพแทสเซียมนะครับมันจะช่วยในการ ติด ติดดอกออกลูกนะครับเนาะ นี่ครับก็จะยาว ไปเรื่อยๆไปนู่นเลย นะครับ อันนี้ก็ เป็นฝั่งที่ แตงกวา นะครับฝั่งนี้เป็นแตงกวา แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็น ถั่วฝักยาว ถั่วฝักยาวเนี่ยมันก็จะห่าง ปลูกห่างกันนิดนึง นะครับ ก็ประมาณฟุตกว่าๆเนาะ สามสิบถึงสี่สิบ เซน เพราะฉะนั้นผมก็จะ ขุด หลุมใกล้ๆ อ่า โคน นะครับ ก็ไม่ติดกันซะทีเดียวนะ ประมาณสักห้า ห้าเซนจากโคนนะครับ ผมก็จะ ขุดแล้วก็ใส่ปุ๋ย ลงไป นี่ครับ นะ ชัดเจนเนาะ หลังจากที่เราใส่ปุ๋ยวันนี้แล้วเราก็จะมาดูว่า อัตราการเจริญเติบโตเป็นยังไงบ้าง จะเจริญเติบโตหรือว่าจะ น็อกไปเลยเนาะ อีกเรื่องหนึ่ง นะ อันนี้ก็เป็นการ ทดสอบนะครับนะ ในการใส่ปุ๋ย นะครับ ก็ฝากเพื่อนๆคอยติดตามชมเรื่อยๆ ว่าผลผลิตของเราจะเป็นอย่างไรบ้าง นะครับ